พนักงานคนหนึ่งทำงานอยู่ในออฟฟิศที่มีสิ่งขัดหูขัดตาเขาเยอะเหลือเกิน เขาทนไม่ได้ที่เพื่อนบางคนแต่งหน้าจัด เขาทนไม่ได้ที่เพื่อนบางคนจับกลุ่มซุบซิบนินทากัน เขาทนไม่ได้ที่เพื่อนบางคนชอบเล่นมือถือในเวลางาน และเขาทนไม่ได้ที่เพื่อนบางคนชอบแอบไปนอน เขารู้สึกหมดไฟในการทำงานบริษัทนี้ จึงเดินไปหาฝ่ายทรัพยากรบุคคลเพื่อยื่นใบลาออก หลังจากบอก เอช อาร์ ไปว่าเขาทนไม่ได้ที่เพื่อนร่วมงานของเขาไม่เอาไหน เอช อาร์ ก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าเขาจะออก แต่ก่อนออก เอช อาร์ ขอให้เขาทำงานชิ้นสุดท้ายอีกหนึ่งอย่าง งานนั้นแปลกแต่ง่ายมาก เอช อาร์ เติมน้ำที่โต๊ะให้เต็มแก้ว แล้วยื่นแก้วให้เขาถือ ให้เงื่อนไขเขาว่าเขาต้องถือแก้วน้ำนี้ด้วยมือข้างเดียว แล้วเดินวนรอบออฟฟิศให้ได้สามรอบ โดยห้ามไม่ให้น้ำหกเลยแม้แต่หยดเดียว ถ้าทำได้ก็มาทำเรื่องออกได้เลย แม้เขาจะงุนงง แต่เขาก็ยินดีทำตาม จากนั้นเขาก็จดจ่อไปที่แก้วน้ำแล้วก็เดินวนรอบออฟฟิศสามรอบ พร้อมกับกลับมาหา เอช อาร์ ด้วยรอยยิ้มแห่งชัยชนะ แต่ก่อนที่จะให้ยื่นใบลาออก เอช อาร์ ได้ถามเขากลับไปว่า ในขณะที่เดินอยู่สามรอบ เขาได้ยินเสียงคนนินทากันไหม เขาเห็นคนแต่งหน้าไหม เขาเห็นคนเล่นมือถือไหม เขาเห็นคนแอบนอนไหม คนคนนั้นตอบว่าไม่นะ เพราะเขามัวแต่โฟกัสน้ำไม่ให้หก เอช อาร์ จึงได้ให้บทเรียนกับเขาไปว่า เมื่อคุณสมัครงานเข้ามาทำงาน คุณก็ควรโฟกัสงาน ให้เหมือนกับที่คุณโฟกัสน้ำเมื่อกี้ ต่อให้คุณจะย้ายไปกี่ที่ การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การเปลี่ยนโฟกัสของตัวเองนั้น คุณทำได้เลยทันที